สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่วิหารเทพสถิตพระกิติเฉลิมนะคะ หรือที่เรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าศาลเจ้าพระนาจาสาไทจื้อนะคะ สถานที่แห่งนี้เหมาะสำหรับผู้ที่จะมาสักการะบูชากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มาเยี่ยมชมสถาปัตยกรรมที่สวยงามนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ
ศาลเจ้าหนาจาซาไทจื้อ สร้างขึ้นเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โดยอาจารย์สมชายพุทธนพ สร้างเป็นศาลเจ้าขนาดเล็ก บนเนื้อที่ สองร้อย ตารางวา ต่อมาด้วยบารมีแห่งองค์เทพเจ้าหนาจาซาไทจื้อ ทำให้ศิษยานุศิษย์ พ่อค้าและประชาชนที่เคารพเลื่อมใส ร่วมบริจาคทุนสร้างศาลหลังใหม่ โดยอาจารย์สมชายพุทธนพ เป็นผู้ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ โดยสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติครบรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
องค์เทพเจ้าหนาจาซาไทจื้อผู้เป็นเทพแห่งความสำเร็จ ผู้คนจึงมีความศรัทธาเลื่อมใสเชื่อมั่นในบารมีศักดิ์สิทธิ์พระองค์ท่าน ผู้คนจึงดั้นด้นมาจากทุกสารทิศเพื่อน้อมสักการะบารมีพระองค์ท่าน และขอพรให้ท่านประทานความสุขความเจริญความสำเร็จให้กับตนเองและบุคคลภายในครอบครัวนะคะ และต่อไปนะคะ เราจะพาไปชมภายในวิหารทั้งสี่ชั้นกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างตามมาเลยค่ะ
ชั้นที่หนึ่ง เป็นที่ประดิษฐานของพระกษิติครรภโพธิสัตว์ และยังมีองค์ดาวเทพเคราะห์หรือไท้ส่วยเอียทั้ง หกสิบ องค์ พระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์ และยังเป็นที่ทำการของมูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัตน์อีกด้วย ชั้นที่สอง เป็นที่ประดิษฐานขององค์เทพเจ้าหนาจาซาไทจื้อทั้งสามปาง ที่จำลองมาจากมณฑลเสฉวนประเทศจีน และเป็นศาลเจ้าแรกขององค์เทพเจ้าหนาจาซาไทจื้อ ชั้นที่สาม ประดิษฐานองค์เง็กเซียนฮ่องเต้ ที่เรารู้จักกันดีว่าท่านเป็นผู้ใหญ่แห่งสวงสวรรค์ ข้าราชการมักนิยมมากราบไหว้ขอพรเพื่อให้ได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงาน ชั้นที่สี่ เป็นชั้นสูงสุด เป็นที่ประดิษฐานรูปปั้นองค์พระประธาน หรือองค์พระศรีศากยมุนีพระพุทธเจ้า
ค่ะและในวันนี้นะคะ เราก็ได้ทราบประวัติคร่าวๆของวิหารเทพสถิตพระกิติเฉลิมกันไปแล้ว ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ถ้าใครเวลาว่างก็อยากจะเชิญชวนมาสักการะบูชาไหว้พระทำบุญกันที่นี่นะคะ สถานที่แห่งนี้นะคะ ไม่ไกลจากกทมมากสักเท่าไหร่นะคะ และในวันนี้นะคะ เราก็คงต้องลากันไปเพียงเท่านี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ